สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับพี่นนท์มีของใหม่มาให้เล่นนะครับผมเป็นปืนกระดาษสุดเท่นี่เมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ยิงไปให้ดูแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยิงขวดยิงแก้วนะครับผมเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำมันได้เลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นก่อนนะครับผมทั้งหมดเราจะใช้3แผ่นนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่แผ่นแรกก่อนเลยนะครับแผ่นแรกนะครับผมให้เราม้วนในลักษณะนี้เลยนะครับผมนำนิ้วชี้นะครับผมดันเข้าไปในลักษณะนี้นะครับผมนี่ให้มันม้วนเล็กที่สุดนะครับผมจากนั้นเราก็ดันจนสุดกระดาษเลยนะครับ นี่เราก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ปึ๊บนี่โอเคพอสุดแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็จะใช้เทปใสติดนะครับผมหรือว่าใครมีกาวก็ทากาวก็ได้นะครับผมปึ๊บ ติดในลักษณะนี้เลยปึ๊บนี่โอเค ให้เราทำแบบนี้นะครับผมทั้งหมด2อันนะครับผมเราก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาม้วนแบบนี้ได้เลย โอเคครับผมนี่เราก็ได้มา2อันแล้วนะครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราวางไว้ก่อนนะครับผมขั้นตอนต่อไปแผ่นที่3นะครับผมจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมก็คือตัวปืนตรงนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินก็สวยหมดเลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับพี่นนท์มีสีเหลืองนะครับผมใช้เป็นสีเหลืองนะครับโอเคให้เรามาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็นำก้านที่เราม้วนมา1ก้านนะครับผมจากนั้นนะครับผมมาวางทาบในลักษณะนี้เลย แล้วเราก็จะม้วนตามนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมไม่ต้องม้วนแน่นก็ได้นะครับผมหลวมๆก็ได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องหลวมมากนะครับผมนี่ม้วนเข้าไปในลักษณะนี้ปุ๊บนี่ จากนั้นนะครับผมเราก็ม้วนจนสุดเลยนะครับปึ๊บ นี่โอเคครับผมนี่เห็นไหม หลวมๆแบบนี้นะครับผมไม่ต้องแน่นมากนะครับผมถ้าเกิดว่าแน่นมากเราจะยิงไม่ค่อยไปนะครับผมมันจะติดนะครับผมนี่อันนี้หลวมแล้วนะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมตรงนี้ไม่เท่ากันนะครับผมเราก็จับสองข้างแล้วก็ดัน ดันนะครับผมปุ๊บนี่ให้มันเท่ากันนะครับ ให้ลำกล้องเราเท่ากันนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลยโอเค พอได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมแนวยาวเลยนะครับผมให้เราทากาวหรือว่าเอาเทปใสมาติดเลยก็ได้นะครับผมโอเคพี่นนท์จะใช้เป็นเทปใสนะครับ ติดในลักษณะนี้เลยติดครึ่งนึงมาติดข้างนี้ครึ่งนึงนะครับผมนี่ติดตลอดแนวเลยนะครับปึ๊บนี่ให้เราติดแบบนี้เลยนะครับผมให้ติดตลอดแนวเลยนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรานำก้านมา1ก้านนะครับผมสอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปปึ๊บนี่ แล้วเราก็มาตัดนะครับผมเราจะตัด ด้านหัวกับด้านท้ายนะครับผมเราจะเล็งให้อยู่ตรงกลางนะครับผมเพราะว่าตรงกลางตรงนี้นะมันเป็นส่วนแข็งนะครับผมตรงนี้อ่อนนะครับเห็นไหมให้เราสอดเข้าไปนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้จากนั้นเราก็ตัดท้ายตัดหัวนะครับผม ปึ๊บนี่ เราก็เอามาเล็งนะครับผม นี่นะครับผมให้มันเลยมาประมาณนี้นะครับผมประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะครับผม จากนั้นเราก็ตัดตรงหัวได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมพอเราตัดได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็นำอีกก้านหนึ่งมานะครับผมเราจะเอาเฉพาะส่วนที่แข็งที่สุดนะครับผมนี่ตรงนี้แข็งที่สุดด้านปลายนะครับผมด้านปลายมันจะอ่อนเห็นไหม นี่ข้างในมันจะแข็งนะครับผมเพราะว่ามันเราม้วนกันหลายทบนะครับผมเราจะเอาส่วนในนะครับ ตัดออกปึ๊บนี่ เราก็จะเอาประมาณ3เซนนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมเราจะตัดออกมาประมาณ3เซนนะครับผมไม่ยาวมากนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็ติดเทปใสได้เลยนะครับ ม้วนติดปึ๊บนี่ติดในลักษณะนี้นะครับผมโอเคครับผมพอเราตัดได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรามาติดบนกระดาษสีเหลืองนะครับผมในลักษณะนี้เพื่อเป็นตัวเกี่ยวหนังยางนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ติดเทปใสนะครับผมขั้นตอนนี้ต้องติดเทปใสนะครับผมกาวติดไม่ได้นะครับมันไม่อยู่นะ โอเคเราติดตัวกระดาษไปก่อนนะครับผมปึ๊บนี่ จากนั้นนะครับผมเอาตัวนี้มาวางเข้าใส่ปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับผมวิธีการติดนะครับผมติดในลักษณะนี้นะครับผมให้มันเหลือไว้นิดนึงนะครับเพื่อเราจะไว้เกี่ยวในลักษณะนี้นะครับผมนี่เกี่ยวในลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหมโอเคนะครับผม ติดไม่ต้องหมดนะครับผมให้เราเหลือไว้ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับโอเคพอติดได้แล้วนะครับผมเราก็ติดให้รอบเลยนะครับปึ๊บนี่ ให้เราติดแบบนี้นะครับผม2รอบนะ2ชั้นนะครับผมให้มันแน่นนะครับปึ๊บ นี่เห็นไหม นี่นะครับผมให้เราติดในลักษณะแบบนี้นะครับผมข้างหลังนะครับผมติดจนสุดเลยนะครับผมข้างหน้าไม่ต้องติดจนสุดนะครับผมให้เราเหลือไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมเหลือตรงนี้ไว้ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผมเพื่อเราไว้เกี่ยวนะครับผมเกี่ยวหนังยางปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เห็นไหมมันก็จะยืดได้นะครับผมแบบนี้เลยโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็ตัดไอ้ตัวนี้นะครับผมอีกหนึ่งอันนะครับผมจะเอามาติดตรงตัวยิงของเรานะครับผมนี่เราก็ตัดได้เลยนะครับกรรไกรนะครับผมต้องใช้กรรไกรแข็งนะครับผมกรรไกรแข็งแบบนี้นะมันจะตัดได้ดีนะครับนี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่ากรรไกรธรรมดาตัดไม่ค่อยขาดนะครับผม ปึ๊บนี่โอเคจากนั้นเราก็ม้วน ติดได้เลยนะครับปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็มาติด ตรงท้ายนะครับผมตรงท้ายก้านตัวยิงนะครับในลักษณะนี้เลยโอเควิธีการติดนะครับผมเราก็ติดเหมือนเดิมนะครับให้มันเหลือไว้ครึ่งเซนติเมตรนะครับผมแต่รอบนี้เราจะเหลือไว้ข้างหลังนะครับผมมันจะได้เกี่ยวได้นะครับนี่ เหลือไว้ข้างหลังประมาณนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ ติด ได้เลยนะครับผมเราติด2รอบนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ให้เราติดในลักษณะนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับ เราก็สอดเข้าไปได้เลยนะครับผมตัวนี้นะสอดเข้าไปปุ๊บนี่โอเคครับผมพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เรานำหนังยางวงใหญ่มาเลยนะครับผมมาเกี่ยวข้างหน้านะครับผมเกี่ยวตรงนี้นะครับผมนี่ที่เราทำไว้นะครับปุ๊บนี่เห็นไหม มันจะเอาหนังยางสอดเข้าไปได้นะครับผมที่เราเหลือไว้ครึ่งเซนติเมตรนะครับผมจากนั้นเราก็ยืดมานะครับผมมาเกี่ยวด้านหลังด้วยนะครับผมนี่ ด้านหลังเราก็เหลือไว้ครึ่งเซนเหมือนกันนะครับผม ปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะเกี่ยวหนังยางเข้าได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่เราก็ยืดยิงนี่แบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราทำกระสุนนะครับผมกระสุนก็คือที่ก้านที่เราม้วนไว้นะครับผมเราก็ตัดได้เลยนะครับผมประมาณ2เซนนะความยาวนะครับผมนี่แค่นี้นะครับผมจากนั้นเราก็ตัดนี่พอเราตัดได้แล้วนะครับผมนี่กระดาษมันจะหลุดนะครับผมให้เราติดเทปใสก่อนนะครับ ให้เราติดเทปใสปิดหัวก่อนนะครับผมปิดหัวปิดท้ายนะครับนี่ให้เราติดเทปใสในลักษณะนี้นะครับผมไม่ให้ลมมันเข้าออกได้นะครับ มันจะไปแรงนะครับผมนี่เราก็ปิดหัวปิดท้ายก่อนนะครับโอเคนะครับผมพอเราปิดรูหัวท้ายได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็ติดตรงกลางได้เลยนะครับผมติดแนวยาวในลักษณะนี้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บมันจะได้เงาสวยด้วยนะครับผมกระสุนของเรานะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมกระสุนของเราก็จะเงาสวยในลักษณะนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมวิธีการเล่นนะครับให้เราดึงมาในลักษณะนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันล้ำตัวลำกล้องของเรานะครับผมดึงออกมาก่อนนะครับจากนั้นเราก็ใส่กระสุนลงไปได้เลยนะครับผมปึ๊บนี่เห็นไหมจากนั้นเราก็ยืดยิงได้เลยนะครับนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม2ตัวไอตัวนี้ยิงเยอะหน่อยนะครับผมนี่ยิงเยอะจนมันดันตรงนี้เข้าไปนะครับผมนี่แต่ก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับผมมันแค่ดันกระดาษเข้าไปนะครับผมเพราะว่าแรงดันมันนะนี่มันเลยเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ใหม่ๆมันยังไม่ค่อยดันเท่าไหร่นะครับผมนี่เห็นไหมเริ่มเข้าแล้วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ